วัตถุประสงค์เพื่อแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรแบบบ้านๆ เพื่อเป็นวิทยาทานแก่ผู้ชม หนุ่มเสกคนใต้นี่
สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมหนุ่มเสกคนใต้นี่นะครับ ก็คลิปนี้ครับ เดินข้างทาง เดินเลียบข้างถนนนะครับ พาเพื่อนๆ มาแลต้นรกช้างครับ ต้นรกช้างนะครับ ที่คนแถวบ้านผมนะครับ คนบ้านๆ ก็เรียกได้ชื่อเหมือนเลยครับ เรียกได้ชื่อกันเหมือน ไม่ว่าจะเป็นลูกข้าวเย็น หรือว่ารังไข่ตะวังนะครับ แต่ว่าท้องถิ่นอื่นนะครับ ก็มีหลายชื่อเขาเรียกกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทกรกป่า รกช้างยาน พร้าไร้ห่อทอง ฝอยทอง กระโปงทอง ตำลึงทองครับ ก็ว่ายอดนะครับ ยอด ลูกอ่อน ลูกแก่ แล้วก็ลูกสุกครับ รกที่หุ้มลูกก็กินได้นะครับ เป็นผักหนอก จิ้มน้ำจิ้มได้ครับ สดก็ได้ แกงเลียงก็ได้ กับลูกสุกครับ ก็มีรสหวานนะครับ มีรสหวาน ถ้าได้หนึ่งเท้าลาวนะครับ ก็จะเหมือนกับต้นตำลึงนั่นแหละครับ ก็เป็นไม้เลื้อยนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆ แลนะครับว่า เม็ดในครับ เป็นแบบไหนนะครับ ลูกสุกนะครับ ให้เพื่อนๆ ได้เห็นกันนะครับว่า ลูกแบบไหนที่กินได้ ลูกแบบไหนกินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวหาลูกสุกให้เพื่อนๆ แลครับ อันนี้แหละครับ ลูกสุก เยื่อหุ้มก็กินได้นะครับ นี่ครับ ลูกสีเหลืองแบบนี้นะครับ สุกแล้วนะครับ พอเราบีบนะครับ พอเราบีบก็จะมีเม็ดครับ ก็หลายเม็ดแล้วครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ แลกันนะครับว่า เดี๋ยวผมจะบีบให้แลครับ บีบให้แล บีบให้แลข้างในครับ บีบให้แลเม็ด นี่แหละครับ เม็ดของรกช้าง ก็มีรสหวานนะครับ มีรสหวาน แล้วคนบ้านๆ เลยครับ เด็กก่อนครับ ก็เห็นลูกสุกแบบนี้ครับ ก็หยิบมากินแล้วครับ ตอนเด็กๆ ครับ หนุกกันแล้วครับ แย่งหาเก็บลูกเหลืองๆ กันครับ เพื่อนๆ คนไหนนะครับ เห็นลูกรกช้างสุก ก็ลองเอามากินกันแลนะครับ ก็ได้รู้รสชาตินะครับว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะครับ ก็มารู้เรื่องสรรพคุณทางด้านสมุนไพรกันแล้วละครับ ก็รากสดนะครับ หรือว่ารากตากแห้งนะครับ เอามาชงเป็นชา กินช่วยให้สดชื่นได้ครับ กะลูกสุก ถ้าเพื่อนๆ เอามากินนะครับ ก็จะบำรุงปอด ส่วนเถาลาวนะครับ เถาของต้นรกช้างนะครับ ก็ใช้พอกรักษาแผลครับ ใช้รักษาแผลได้ เพื่อนๆ คนไหนปวดหัว เป็นหวัด คัดจมูกนะครับ ก็ใช้ใบนี้แหละครับ ตำพอก ช่วยแก้อาการได้ ถ้าว่าคลายเครียดแล้วนะครับ ก็ใบแห้งนะครับ ใบตากแห้งต้มน้ำกินครับ ก็ประมาณ 10 ถึง 15 กรัมนะครับ ก็กินต่อวัน ก็ช่วยในการระงับความเครียดได้แล้ว ก็มาฝากเพื่อนๆ นะครับ คนไหนเครียดๆ ก็ลองมาต้มกินกันเลยนะครับ ส่วนเปลือกนะครับ เปลือกก็มีสรรพคุณทางยานะครับ เปลือกของต้นรกช้างก็เป็นยาบำรุงกำลังนะครับ ยาชูกำลัง ถ้าโดนไฟไหม้ น้ำร้อนลวกนะครับ เปลือกของต้นรกช้างนะครับ ก็แก้ได้ครับ แต่ว่าต้องตำเคี่ยวกับน้ำมันมะพร้าวนะครับ เอามาทา บรรเทาอาการได้ แต่วางนี้นะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ เด็กสมัยใหม่ครับ ไม่รู้จักถึงสรรพคุณ แต่หลายๆ คนนะครับ ยังไม่รู้สรรพคุณของต้นรกช้างนะครับ มองเห็นเป็นแค่ยาพื้นทางนะครับ ไม่ได้ให้ความสำคัญ ผมก็เลยเอาเรื่องราวของต้นรกช้างนะครับ มาแหลงเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆ ได้รู้กันครับ ก็ให้เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ นะครับ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ผมหนุ่มเสก คนตานีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่ว่าเอาคลิปต่อไปมาแหลงเรื่องสมุนไพรให้เพื่อนๆ ได้รู้กันแล้วครับ เพื่อเป็นวิทยาทาน ขอบคุณเพื่อนๆ ครับ ที่ติดตามชม สวัสดีครับ